คุณศศิพิมล
ใช่คุณ
จังหวัดลพบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดลอยน้ำนะคะเขาเปิดรอบประถมฤกษ์แล้วนะคะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันค่ะ หลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะในพื้นที่จังหวัดลพบุรีตอนนี้ก็เริ่มผ่อนคลายลงแล้วการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะก็ได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรีและก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้ร่วมกันจัดขบวนรถไฟเที่ยวพิเศษการท่องเที่ยวรถไฟลอยน้ำภายใต้กิจกรรมตามรอยพระบาทเที่ยวเขื่อนของพ่อตามมาตรการการท่องเที่ยวปลอดภัยไร้โควิด สิบเก้า โดยได้เริ่มเดินรถเที่ยวแรกนะคะในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นคือเมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวนะคะก็ไปเที่ยวกันแต่ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่างเคร่งครัดนักท่องเที่ยวที่ไปเนี่ยต้องทำอะไรบ้างท่านต้องแสดงหลักฐานว่าท่านเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ยครบสองเข็มแล้วหรือแสดงผลตรวจ
อืม
เอ ที เค ผลตรวจของท่านต้องมีอายุไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงต่อเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณจุดคัดกรองค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ก็มีสถานีต้นทางจากหัวลำโพงกรุงเทพ และปลายทางเนี่ยอยู่ที่แหล่งท่องเที่ยวรถไฟลอยน้ำ สวยอะคุณ
สวยมาก
รถไฟที่เห็นเนี่ยนะคะต้องบอกว่า
เหมือนภาพวาดนะแต่เป็นภาพจริงๆนะเนี่ย
เหมือนภาพวาดแต่สวยจริงๆ เมื่อสักครู่ดิฉันได้แอบแบบอื้อหือยกโป้งให้เลยนะ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีเนี่ยเขาเป็นการเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางไปสัมผัสเส้นทางท่องเที่ยวรถไฟลอยน้ำหนึ่งเดียวของเมืองไทย ทุกวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ตลอดเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โดยรอบปฐมฤกษ์ของปีในในปีนี้เนี่ยนะคะ ก็เปิดไปแล้วเมื่อวานนี้เองก็คือวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขบวนรถไฟนั้นลากยาว สิบสาม โบกี้ด้วยกันนะคะ ที่เห็นยาวๆอยู่แบบนี้นะ แต่จำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวในแต่ละวัน จากเดิมเนี่ยวันละประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คน เหลือเพียงวันละ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย คนต่อวัน เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อขบวนรถไฟมาถึงจุดชมวิวก็จะหยุดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ ลงไปถ่ายภาพเป็นเวลา ยี่สิบ นาที ซึ่งก็เป็นไฮไลท์ของทริปนะคะ นับเป็นประสบการณ์สุดพิเศษของรถไฟไทยที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ทางนี้การรถไฟนะคะยังเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้แวะซื้อสินค้าชิมสินค้าโอท็อปพื้นเมืองมีทั้งของกินของฝากผลิตภัณฑ์ชุมชนของพื้นบ้านที่บริเวณชานชาลาของสถานีบ้านโคกสลุงนะคะเป็นการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะเขาเนี่ยแวะให้ถ่ายรูป ยี่สิบ นาทีแล้วก็แวะให้ช้อปปิ้งอีก สามสิบ นาทีจากนั้นนะคะรถไฟขบวนนี้ค่ะก็จะเดินทางกลับมายังสถานีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ทำกิจกรรมต่างๆอีกบริเวณโดยรอบเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โดยขบวนรถไฟเที่ยวกลับนะคะจะออกจากชานชาลาเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในช่วงเวลา
อืม
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะคะว่าสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะที่สถานีรถไฟทุกแห่งทั่วทั้งประเทศ จะจองแบบเดียวแบบหมู่คณะแบบเหมาคันก็ติดต่อกันได้ค่ะที่ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ของเขานะคะหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหกเก้าศูนย์อีกหนึ่งรอบนะคะหนึ่งหกเก้าศูนย์โทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยหรือว่าจะเข้าไปใน Facebook ไปดูรายละเอียดกันก่อนก็ได้นะคะที่แฟนเพจ P ทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ
อืมต้องสักครั้งแล้วล่ะคุณดิฉันต้องพาเจ้าตัวเล็กไปดูให้ได้นะคะเพราะว่าสวยมากๆค่ะอ๋อแล้วภาพจากมุมสูงเนี่ยคุณดูสิคะสวยงามมากๆคุณสินีนาฏแล้วสิบสามขบวนเนี่ยสิบสามโบกี้เนี่ยนะขบวนนี้มีสิบสามโบกี้ด้วยกันแล้วก็ตอนนี้เนี่ยลดจำนวนผู้ที่นั่งลงเนี่ยนะถือว่าเป็นการสร้างความปลอดภัยด้านการเว้นระยะห่างให้กับพี่น้องประชาชนด้วยแล้วดูสิได้จอดถ่ายรูปแล้วปีนี้เนี่ย
สวยนะ ใช่คือแวะให้ถ่ายรูปด้วยอืม ค่ะ
น้ำแน่นเขื่อนเลยทีเดียว
ถูกต้อง
สวยงามเป็นบรรยากาศที่หาชมได้ยากนะคะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งสำหรับในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีค่ะ
ค่ะเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์จองกันได้นะคะคุณผู้ชมไปกันเลยใครที่รักในการถ่ายภาพท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเมื่อก่อนเนี่ยหนึ่งรอบหนึ่งครั้งเนี่ยเขาไปกัน หนึ่งพันสามร้อย คนเวลาถ่ายภาพเนี่ยต้องติดผู้คนไปสักหน่อย
ต้องติดใครสักคนหนึ่งอ่ะอ่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยรอบนึงเนี่ยเขาเหลือประมาณหกร้อยคนลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมเวลาถ่ายภาพรับรองเจอแต่วิวเพราะว่าคนน้อยลง
ใช่สวยงามอ่ะคุณคะ
ถือว่าแบบน่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ
เลือกสามารถเลือกที่ได้เลยอ่า
อืม
location นี้ฉันชอบอ่าได้เลยนะคะ